นะครับ ผมตอบไม่ได้เพราะอีกอย่างหนึ่งเรื่องสายตา ผมมาลองมากดตรงที่ข้อความนี้แล้วครับ พอของผมมันตอบข้อความไม่ได้ ผมก็เลยไม่รู้จะตอบยังไง อีกอย่างถ้าให้ผมตอบข้อความ ผมต้องดูที่เพื่อนด้วยนิสัยของผม เดี๋ยวนะมันเขียนว่าไงไม่รู้ครับ จริงๆแล้วสายตามันก็ ไม่มีข้อความแชทสดทั้งหมด แชทแสดงข้อความแชทสดแสดงข้อความทั้งหมด เพราะนี่มันมีข้อความ ขออภัย ขอต้อนรับสู่การแชทสด มันไปทำไมเร็วแท้ ผมจะอ่านรู้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ผมก็เพิ่งลอง ขอต้อนรับลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณและปฏิบัติ อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณ แล้วก็เดี๋ยวนะ ตามกฎเกณฑ์ของคุณชนด้วยดูข้อมูลเพิ่มเติม ผมก็ต้องไปศึกษาอีกเยอะ ผมไม่รู้ว่าผมทำผิดหรือไม่ผิดนะครับ แต่มีเพื่อน คอมเมนต์ เข้ามาเนี่ยผมไม่ได้ตอบใครสักคนเลย สวัสดีค่ะ แวะเข้ามาให้กำลังใจกัน อ๋อ ผมไม่รู้ว่าข้อความนี้จะไปติดอยู่ข้างล่างของ คลิปไลฟ์สดหรือเปล่านะครับ อันนั้นผม จะขอไป ดูทีหลัง เพราะว่าให้ผมตอบอยู่ตรงนี้ นี่ผมเห็นตัวตอบแล้ว มันต้องมาพิมพ์ตอบเขา ผมพิมพ์ไม่เก่งเอาง่ายๆไม่ใช่นักเลงคีย์บอร์ด จะดูไปด้วยพิมพ์ไปด้วยไม่ใช่ ยาวไปครับพี่ เพื่อนคนนี้ที่บอกยาวไปครับพี่มาบ้านผมบ่อยครับ ผมก็ไปหาเขาบ่อย10 กว่าครั้งแล้ว พอผมไปเยี่ยมคนผมจะกดไลค์ไว้เลย พอกลับไปดูอีกที มีไลค์บางคนนะ18 ครั้ง พี่พูด ตอบเลยครับ เอ้าโอ้ขอบคุณคำแนะนำเขาบอกว่าให้ผมพูดตอบเลย พูดตอบเลยนี้ก็แสดงว่าการตอบข้อความตรงนี้ เราก็ไม่ได้ไปดูข้อมูลที่บ้านเขา อ๋อเดี๋ยวนะผมเคยไปนั่งดูแล้วเขาไลฟ์สดเขาก็พูด สวัสดีคุณคนโน้นคนนี้ก็คือมีข้อความมาอย่างนี้เขาก็สวัสดีกันไปเลย โอเคก็คงจะได้ทำประเภทนั้นแหละครับ อันนี้ก็ใช้คำว่า แก่แล้วสายตาไม่ดี แสดงว่าเขาได้ยินเสียงผมนะครับขอใส่แว่น ยาวไปครับพี่พี่พูดตอบได้เลยพี่อ่านแล้วก็ตอบเลยครับ ตอบนี้หมายต้องพิมพ์หรือผมพูดครับ ผมพูดผมก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณคนที่ แต่ว่ายาวเพราะผมจำได้เยี่ยมเยียนกันใหม่กันบ่อยครับ ชื่อภาษาอังกฤษผม <laughs> จัมปิ้งผมอ่านเดี๋ยวผมจะอ่านผิดแต่รู้ว่าเจ้านี้ ออกคลิป เกี่ยวกับ <laughs> ไปท่องเที่ยวตามรีสอร์ทตามนี้จำได้แหละ ผมดูเขาหลายครั้ง แล้วก็มีข้อความขึ้นมาซ้ำนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง Top Chat ระบบอาจซ่อนข้อความเช่นข้อความที่อาจเป็นสแปมเซตสดระบบอาจแสดงข้อความทั้งหมด ไม่มีซ่อนข้อความทั้งหมด อ๋อมันบอกว่าให้ซ่อนข้อความทั้งหมดได้ เนี่ยนะ ขอต้อนรับสู่มันก็ให้เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้กดไปแล้วมันไปไม่ได้ น้องที่ให้คำแนะนำอยู่ตอนนี้ก็ตอบเลยพี่ขอบคุณมาก ตอบเลยพี่ กดตรงไหนวะ อันนี้แสดงแสงอาทิตย์ ไม่เอา ก็คือไม่เอา สามปุ่มข้างล่างนี้คือ แชร์บันทึกไฮไลท์ปิดไมโครโฟน แชร์นี้เราแชร์ไปยังไงอ๋อแชร์ไป Facebook ได้เลย เดี๋ยวนะ แชร์เป็น Facebook ได้ครับเพิ่งจะเห็นเพิ่งจะรู้ มาดามแอลลี่นี่ก็เคยมาเยี่ยมบ่อยเคยไปดูเขาบ่อยจำได้ ผมก็ไม่รู้พูดไปอย่างนี้ได้ยินไหมคนฮักศิลป์นี่ผมจำได้ผมไป4 ครั้ง เดี๋ยวนะแชร์บันทึกไฮไลท์นี่ก็คือ เขาให้บันทึก